ชาวชุมชนศรัทธาวัดเมืองกายในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ทยอยนำหลักฐานมาขอรับความช่วยเหลือค่ะนี่คือวันแรกของการเปิดให้ลงทะเบียนกรณีที่ประสบเหตุภัยน้ำท่วมขออภัยค่ะเมื่อวานนี้เป็นการลงทะเบียนในวันแรกนะคะวันนี้เป็นวันที่2ก็จะเปิดไปจนถึงวันที่18ตุลาคมนี้ ประธานชุมชนบอกว่ามีกว่า800ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมเชียงใหม่ทั้ง2ระลอกค่ะมูลค่าความเสียหายจึงค่อนข้างมากระดับน้ำท่วมสูงและน้ำไหลแรง ในช่วงที่เกิดน้ำท่วมได้แจ้งให้ลูกบ้านและผู้เช่าถ่ายภาพและคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานเพื่อขอรับการเยียวยาค่ะ
หลักฐานต่างๆนี่ส่วนมากถ้าเจ้าบ้านเองนะไม่มีปัญหา มันจะเป็นของสิทธิของตัวเองโดยถูกต้องเลยส่วนผู้พักอาศัยหรือเช่าห้องนะจะมีปัญหาหน่อย ครับนั่นนะต้องให้เจ้าหน้าที่เขาอธิบายว่าต้องเตรียมหลักฐานนี้นะต้องมีเซ็นรับรองต้องมีไอ้สัญญาเช่าเนี่ยมันจะมีรายละเอียดประกอบ
สำหรับผู้ประสบภัยสามารถขอรับการช่วยเหลือได้2หน่วยงานนะคะคือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตรงนี้ได้ครอบครัวละ 90,000 บาทขออภัยค่ะ 9,000 บาทและจากศูนย์ช่วยเหลือประชาชนเทศบาลนครเชียงใหม่จะได้เป็นค่าวัสดุซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเท่าที่จ่ายจริงแต่มีลิมิตนะคะหลังหนึ่งไม่เกิน 49,500 บาทได้ค่าเครื่องนุ่งห่มรายละไม่เกิน 1,100 บาทค่าเครื่องครัวและอุปกรณ์ประกอบอาหารครอบครัวละไม่เกิน 3,500 บาทค่าเครื่องนอนที่สูญหายหรือเสียหายคนละไม่เกิน 1,000 บาทค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะเรื่องของการฟื้นฟูเมืองตัวเมืองเชียงใหม่การเก็บขยะก็ยังเป็นปัญหาใหญ่นะคะตอนนี้คุณผู้ชมทราบไหมเฉพาะในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ที่บอกว่าขยะยังไม่หมดเนี่ยแต่ที่เก็บไปแล้วค่ะมีกว่า 7,000 ตันและยังเหลืออีกประมาณ 3,000 ตันแต่ก็คาดว่าจะทันกับไฮซีซั่นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
ตอนนี้เราดำเนินการเก็บมาได้แล้วประมาณ 7,000 ตันนะครับในส่วนของขยะน้ำท่วมนะครับแล้วก็จะถูกส่งไปที่ฮอดแล้วทางเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นคนดำเนินการในส่วนนี้เพื่อกำจัดอย่างถูกวิธีนะครับและในขยะบ้านเรือนที่เป็นขยะสดที่ยังเก็บทุกวันนี้ก็ยังคงมีการเก็บอยู่นะครับวันละ500 ตันนะครับแต่ขยะน้ำท่วม 7,000 จากการคาดการณ์ว่าประมาณ 11,000 นะฮะตอนนี้เก็บไปได้ 7,000 แล้ว
เชียงรายก็เกินเดือนแล้วนะคะแต่ตอนนี้ก็ยังคงเดินหน้าต่อสำหรับการเอาโคลนออกไปจากชุมชนค่ะคุณชัยยนต์ศรีสมุทรนายกเทศมนตรีตำบลแม่สายเปิดเผยว่าดำเนินการคืบหน้าไปแล้ว40%ค่ะพยายามจะเร่งเคลียร์โคลนออกอย่างต่อเนื่องให้ได้โดยเฉพาะกับตามท้องถนนเพื่อให้รถและเจ้าหน้าที่สามารถเข้ามาช่วยเหลือประชาชนได้ง่ายมากขึ้นแต่คุณผู้ชมดูมันยังอีกเยอะมากเลยค่ะถนนสายหลัก 26 สายถนนสายรองกว่า 30 สายเคลียร์ได้แล้วแต่ตอนนี้โคลนยังกระจุกตัวอยู่ตามชุมชนแล้วก็ยังเหลวอยู่ด้วยค่ะก็เลยต้องพยายามเร่งกับเวลาเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับเข้าบ้านในเดือนพฤศจิกายนนี้ให้ได้ให้ทันกับฤดูหนาวที่กำลังลงมาค่ะ